โอ้โหรถ
รถพังเลยค่ะ รถพังเลย อ่ะปิดก่อนปิดก่อน
มาปิดประตูก่อน
อ้าวคุณแม่ปิดผิด ถูกปะ
ถูก
ถูก อุ้ยแม่ว่าไม่ถูกอ่ะ
อ้าวแล้วออกทำไม
ข้างนี้เหรอ
ไหนบุญลองดิลองประกอบดิ
อ่ะน้องใบบุญนั่งดีๆก่อนดิ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะใส่อันนี้ อะไรคะ ป้าอันนี้มันต้อง อ๋อ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ น้องออกก่อนลงก่อนก็ได้ค่ะ
โหยางแบนเลยอ่ะ
ยางแบน ต้องไปเติมลมนะคะ
แองบุญโอ้ยหลังหลุดเหรอ ใส่ใหม่
อุ้ย รถพังเลยค่ะ
มันต้องต่อ ต่อน็อตหรือเปล่า
อ่ะเปิดประตู
โอ้มีประตูด้วยอ่ะ
ว้าว
อ่ะ แล้วก็ต้องปิดด้วยนะ อ่ะขึ้นเสร็จหนูปิดประตูนะคะ นั่นแหละ
ว้า
โอ้โห
ว แล้วเดี๋ยวเราต้องมาขันน็อตตรงนี้ค่ะ อันนี้คือประกอบเสร็จแล้ว
แค่นี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เอา อ๋อ มันมีนี่ด้วยลูก นี่ ว้าว
คืออะไร อันนั้นคืออะไร
อันนี้มันเป็นที่รองนั่งนะคะ แบบว่ารองเท้าเด็กอะค่ะ สงสัยเราจะต้องเราประกอบผิดอีกแล้วแน่เลย
<laughs>
ไม่เสร็จสักทีนะคะวันนี้
เราอีสามแล้ว รถใครอะบุญ
รถแม่
รถป๊าป๊า
รถแม่
รถป๊าป๊า
แม่ซื้อรถใหม่ป้ายแดง โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ป้าพอก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวไหนนะเดี๋ยวก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้แบบแบบนี้ ป้าถ่ายยัง
นี่รถประจำตำแหน่งไปทำงาน ใช่ไหมคะ
อ่ะขึ้นมาค่ะ
ใช่ปะ รถประจำตำแหน่งไป
อุ้ย
ไปคุมร้านลาบ
เราต้องใส่พวงมาลัยก่อนนะคะ ชัยโย อ๋อยมันต้องมีถ่านไม่ได้ซื้อถ่านเลยอ่ะ
อ้าวอ๋อมีเสียงเพลงใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะคะ
มีรถขับไปเซเว่นแล้วบุญ
มันต้องมีอะไรอันนี้ก่อนนะคะ อ่ะปิดประตู
โอ้โหมีประตูด้วย
มีประตูด้วยนะคะ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวเด็กตกรถนะคะ อ๋อป๊าป๊าเราประกอบผิดเราต้องเอานี่ใส่ก่อนอะ
ฮะ
ตึงเข็นกลับมาเลยค่ะ ลองชนนะ ว้าย <laughs> ไปไหนจ๊ะ อุ้ยเปิดประตูได้ด้วย โอ้ปิดได้ด้วย ปิดเบาๆหน่อยสิจ๊ะ เดี๋ยวรถพังนะจ๊ะ อุ้ยหลับแล้วเหรอจ๊ะ อะไรจ๊ะ อุ้ยดึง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 โอ้ย ดุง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 โอ้ย ดุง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  อ่ะขึ้นรถเร็ว ไปขี่รถให้ดูหน่อย พาแม่ไปเซเว่นหน่อยเร็ว ขับรถพาคุณแม่ไปเซเว่นหน่อยนะจ๊ะ อ่ะอู้เปิดประตูได้ด้วยโอ้โหดูท่าเปิดประตูด้วยนะคะ อุ้ยเปิดดีๆ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวล้ม อือหือนั่งให้มันสวยๆหน่อยค่ะ โชเฟอร์ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ จิตจิตอะไรอ่ะ อ๋อป๊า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 ต้องใส่ถ่านให้เขานะไม่งั้นมันไม่มีเฉียงอ่ะ
ได้เลย
มันจิตอ่ะ ป๊าป๊าต้องเข็นให้นะ
ได้เลย
เดี๋ยวป๊าป๊าพาออกไปเข็นพรุ่งนี้ลูก เดี๋ยวเดินไปนู่นเลยนะไปเซเว่นกันเลยนะพ่อกับลูกสองคนนะแม่ไม่ไปนะ แม่เมื่อย
ไกลไป
อะไรจ๊ะอ๋อไม่เล่นอันนั้นแล้วค่ะมาเล่นทีละอย่าง โอ้โหของเล่นเยอะไม่ไหวแม่ไม่ไหวจะเก็บแล้วเนี่ย มาลงมา ว้าว
ทำเป็นห้องของเล่นก็ได้นะ
เอา bye bye ก่อน bye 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 ก่อน หันหน้ามา bye bye สวัสดีค่ะด้วย
คุณไปเที่ยวไหนคะ เที่ยวไหนคะ ไปไหนเอ่ย เอาขับรถไปเที่ยวเหรอ หืมขับรถไปเที่ยวเหรอ